รอบนี้เร็วกว่าเดิมครับ
สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกองทัพทหารกะเหรี่ยงอิสระแห่งชาติยังคงมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องบริเวณฐานปูลู่ตู่อำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามกับบ้านตะละออกาหมู่ที่ 6 ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากซึ่งห่างจากแนวชายแดนไทยเข้าไปประมาณ800 เมตร โดยทั้งสองฝ่ายเน้นการใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศค่ะซึ่งฝ่ายกะเหรี่ยงใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับทิ้งระเบิดใส่ฝ่ายเมียนมา ขณะที่ล่าสุดกองทัพอากาศทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินมิกซ์ 29 บินเข้าไปทิ้งระเบิดลงใส่ฝ่ายกะเหรี่ยงบริเวณรอบๆฐานอย่างหนักทำให้เสียงระเบิดดังไกลมาถึงฝั่งไทย สำหรับการสู้รบดังกล่าวทำให้ทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 และทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูรวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 จังหวัดตากออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาบริเวณแม่น้ำเมยเพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาของกองกำลังต่างชาติ ส่วนราษฎรชาวกะเหรี่ยงที่หนีภัยข้ามมาฝั่งไทยขณะนี้มีประมาณ 1,000 คนอาศัยอยู่ที่บริเวณบ้านหนองบัวตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและบริเวณด้านหลังถ้ำแม่อุสุตำบลแม่อุสุ ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้การดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนโดยดูแลเรื่องอาหารและยารักษาโรค